สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับนิรมนต์บสรุ Channel อยู่เนาะพี่น้องมาจากนิรมนต์มาเลาะเบิ่งผักกูดพี่น้องเอ้ยมาหาเลาะเบิ่งผักกูดอยู่แต่เฮือไหลมันก็อุดอู้เป็นไข้น้ำพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าจากโควิดมาโหลดเป็นตะวัดได้เด้เนี่ยมันบ่เป็นอำเภอจักเทื่อ เป็นตะวัด ไอจามมีนั่นแหละ เฮ็ดงานกันยากพี่น้องเอ้ย ป้าจ้าเฮามาเลาะเบิ่งผักกูดนำกันพี่น้องมันกำลังเป็นตอเป็นตอยกำลังขึ้นอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าคิดว่าอีกจักสองอาทิตย์สามอาทิตย์พอดีเก็บพี่น้องมันก็สิขึ้นจ้ะ ไอ้ดอนเทิงที่เคยเก็บดอนใหญ่ๆอะยังยังยังน้ำแข็งมันยังบ่ละลายพี่น้องไง น้ำแข็งยังบ่ละลายแต่ดอนนี้น้ำแข็งละลายไปแล้วนี่ละมุนก็เลยมาเลาะเบิ่งว่า มันเป็นจังไดตอเก่ามันเต็มเลยพี่น้องเอ้ยแม่นเมิดนี่นะมือถ้ามันขึ้นเด้อนี่แม่นเมิดนี่ นี่นะมือข้างหลังนี่ละมุนนี่แม่นเมิดพี่น้องยาวขึ้นไปพุ่นละ ยาวขึ้นไปพุ่น ก็สิยาวลงมาทางพี่น้ำเนี่ยพี่น้องโทษเด้อ ยาวไปพุ่นเลย เทื่อมาทันกับท่านได้มาบ่ทันกับเท่าปะได้พี่น้องไอ้พักก็ต้องมาลอยเบิ่งได้ ลอยเบิ่งบางบอดบางจุด มันก็ บ่คือกันเด้ อากาศก็ บางบ่อนมันก็แห้งไวบางบ่อนมันก็แห้งช้าเนาะบางบ่อนก็มาแต่หัวเว้นมาแต่เอกหัวปีว่าพิษมาแต่หัวปีพี่น้อง บางบ่อนนะ พูดละกลางปีพูดละจังมา มันมาบ่ทันก็เฒ่าตายเบิดพี่น้อง คือปีกายนี่ดอนนี่ฮะนี่น้ำมนต์มาบ่ทันเฒ่าเบิดเสียดายพักพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิได้เก็บก่อนเมื่อเมืองไทยดอกพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันไปไปเบิ่งฟังเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติกันนี่ละมนต์ไปน้ำนะพี่น้องเนาะเสียงน้ำตกน้ำตกเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ยังบ่ออกเลย คิดว่าอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ละพี่น้องเดือนหน้าพอดีเก็บผักกูดนะ ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศน้ำตกน้ำตกไหล โอ้โหพี่น้องเอ้ย แม่นมืด ต้องมาจอบเบิ่งได้ เทื่อหิมะก็แห้งซ่าซาบางปีก็ได้ ต่อเก่ามัน เต็มเลยบางปีก็มาบ่ทันพี่น้องเอ้ยนี่ละมนสิกลับไทยอะนะยันบ่ได้มาเก็บนี่นะก็เลยมาจอบเบิ่ง กลับไทยแล้วบ่ได้เก็บแล้วผักกูดปีนี้ต่อเก่ามัน เห็นบ่ต้นมันจะเป็นปีกนกจังซี่พี่น้อง ปีกนก มันขึ้นมันก็ขึ้นเต็มหมดเลยนะมันเนี่ย ต่อผักกูดเก่าพี่น้อง มันยังบ่ขึ้นยังบ่ป่งจะมาเลาะเบิ่งผักกูดพี่น้องเอ้ย แห้งหมดแล้วล่ะแต่ ยังบ่ออกคิดว่าเดือนหน้าหรืออาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยพี่น้อง เอ๊ะแม่นหมด ต่อเก่าๆเพิ่นของปีที่แล้ว ถ้าพูดกับแม่นพี่น้อง แม่นหมด เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ละเนาะผักกูดยังบ่ออกพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกมาเลาะเบิ่งเผื่อมันออกเนาะหิมะก็แห้งหมดแล้วไปหมดแล้ว มาได้ยังตรงนี้นี่ตัวเก่าเพิ่นเนี่ยถ้ามันขึ้นมันสิขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยยังไม่มาผักกูดยังไม่มานี่แม่นหมดตัวเก่ามันมีแต่ต่อเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ขึ้นยังบ่มาเพราะหิมะมันเพิ่งละลายนี่แม่นหมดเนี่ยถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นเต็มหมดเลยข้างถนนนะหมดเลยตอเก่าๆแห้งๆมันนั่นแหละของปีที่แล้วพี่น้องไข่ได้หักมายังบ่ขึ้นยังบ่ป่งแม่นหมดพี่น้องเอ้ยแห้งๆอะนะฮะมันกินน้ำกับพระธาตุน้ำมันขึ้นพี่น้องบ่ได้จะอึดมาที่ยาวไปพุ่นล่ะข้างถนนเลยแหละอืมยังบ่ออกปีที่แล้วนี่ละมนก็เก็บน้ำมันนี่แหละอันนี้แค่แค่แค่ดงดงเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ามันขึ้นน่ะมันจะอึดแม่นหมดต่อตายต่อเก่ามันแดงๆนะแม่นหมดพี่น้องเป็นต้นปีกนกนะนี่เลยกะทิลามไปพุ่นล่ะแม่นหมดเทิงๆพี่น้องทางกินถ้ามันออกนะสำหรับคนไทยอยู่นอร์เวย์ทางแถวนี้มันอยู่ทางสาวด้านมันเขาบ่ค่อยกินกันก็แล้วแต่คนหมักเนาะผักอันนี้ตรงนี้งามงามปีที่แล้วงมเก็บเอาน้ำมันนี่เนาะ <laughs> นอนแห้งตายกูดูกี่เดเต็มเลยพี่น้องเอ้ยถ้ามันออกทางเก็บกินคนไทยแถวสาวด้าเขาเจ้าบ่ค่อยกินกันเจ้าบ่ค่อยหมักแต่ก็แล้วแต่คนหมักนะพี่น้องเนาะแล้วก็สิลงไปพุ่นล่ะเต็มไปพุ่นล่ะข้างล่างพุ่นล่ะพี่น้องหมู่บ้านอยู่ข้างล่างพุ่นล่ะกำลังออกยังบ่แตกแม่นหมด ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง รถผ่านไปผ่านมาเขาอียี่มันทำอะไรเพิ่นวะ เห็นแดดบ่ได้อากาศดีบ่ได้ออกแล้วออกมาแล้วไข่อยู่ก็ออกได้เดี๋ยวนี้ ยังบ่แตก กอนี่เดี๋ยวนี่พี่น้องกำลังแตกกอนี่ กำลังแตกกำลังเขียวโอ้ยจักสองอาทิตย์พี่น้องเอ้ยให้เก็บพอดีเลย ให้เก็บพอดีเลยสองอาทิตย์ สองอาทิตย์พอดีงาม จ้ะเพื่อนๆกำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มกำลังออก ปีที่แล้วตรงนี้ไม่ได้เก็บนะเขาออกเต็มแก่ตายหมดเลยแถวนี้ ใช่หมดเลยขึ้นไปนู่น วันนี้มาสำรวจมาเลาะเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ยังบ่ออก คิดว่าจะสองสามอาทิตย์พู้นแล้วจังสิออก ต้นเพิ่นโอ้สลิปสลิปอยู่พี่น้องเอ้ย มาปีที่แล้วดอนนี้บ่ได้แวะเก็บเด้ ขับรถกาย ย้อนว่ามันใหญ่แต่หูตรงนี้มีดอนผักกูดพี่น้องเอ้ย เป็นปีกนกเด้อจึงพากันเก็บกิน ตรงกลางเขาก็จะเป็นร่องเป็นร่องจังซี่นะพี่น้องเป็นร่องร่องลักษณะของเขา ปีกนกยืนตายสังเกตง่ายๆพี่น้องถ้าเป็นคนอย่าเก็บกินเด้อมัน มันสะสมแต่นี่ละมันก็เคยเก็บกินอยู่ดอกวะมันบ่ตายแต่มันสะสมเป็นมะเร็งได้ไอ้แบบเป็นคนเป็นคนนะนะ แบบนี้อย่าเก็บกิน มันก็แล้วแต่คนหมักคนบ่หมักเนาะกินก็ได้ แต่ว่าสำหรับนิลมนนะลวกก่อนแล้วจังพัด ยำก็แซ่บแกงส้มก็แซ่บ ยามมันขึ้นบ่ได้อึดพี่น้องเลย นอร์เวย์ แถวนี้ละมนบ่ค่อยมีไผกิน กำลังออกพี่น้องเอ้ยนี่กำลังแตกหน่อนี่ กำลังแตกนี่ โอ้ยจักสองสามอาทิตย์เด้อได้เก็บ มาสำรวจมาอัปเดตเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเลย เห็ดอีหยังพี่น้องมันออกน้ำกันในข้างกับต้นผักกูดเนี่ย <laughs> เห็ดอะไรคะมันเหมือนเห็ดเกือกม้าแต่ไม่ใช่เห็ดเกือกม้ากับพี่น้องดูเอาดอกมันมันบางกว่าเห็ดเกือกม้านะมันบางกว่ากัน เต็มอยู่ โอ้ยเต็มต้นอยู่พี่น้องเลย เห็ดอะไร ทำไมเจ้าคือเห็ดเกือกม้าแท้ล่ะ ออกลายค่ะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดได้บัดเนี่ย <laughs> เต็มต้นอยู่โอ้ ผักกูดกับพ่อผักกูดพี่น้องเอ้ยเวลามันออกมันจะอึดสิกินต้นเพิ่นก็ได้ ตายแข่งกระดูกของปีที่แล้วนี่น้ำมันมาเลาะเบิ่ง เห็ดอะไรเอ่ยใครรู้คอมเมนต์มาบอกนิลมนด้วยเด้อ หลายคักเต็มตัวอยู่ เห็ดเกือกมากกับบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย คือคัก คือคักคือแน่ เป็นต้นอยู่ จะเค็ดอีหยังออกอ้อมต้นอยู่เต็มคักอยู่ งามงามพร้อม พอได้หู้เป็นเฮ็ดไปสั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ออกลายพิลึกพิลือ แรกหนูว่าเปลือกไม้เลยนะครับรถผ่านมา มันบางๆเลยพี่น้องเฮ็ดอันนี้ โอ้ งามงามนำ บางๆว่าเป็นเกือกมากอะโบแม่นพี่น้องมันหักบางถ้าเกือกมากมันสิหนาเนาะ เต็มอยู่โอ้ อ้อมต้นอยู่เลยเนี่ย พิลึกพิลือ เป็นยังไงพี่น้องบรรยากาศ <laughs> เลาะดงผักกูดนี่ละมน มาเลาะเบิ่งสรุปแล้วมันยังบ่ออกเนาะ เฮาก็ถือว่าเฮาได้มา ชมไม้ชมนกชมกาไปชมน้ำตกน้ำตกวิวบรรยากาศไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้มาเลาะเบิ่งผักเบิ่งหมี่นำยังบ่ออกพี่น้องเอ้ยคิดว่าจักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้พอดีเก็บกำลังออกเลยจ้ะจังใดนี้ละมุนก็สิขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม นี่ละมุนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกำลังใจให้นี่ละมุนโบสรุ Channel เด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย